ค่ะจากแอดมินช่างคิวนะคะ วันนี้ก็มาส่งงานเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ เนี่ยค่ะ เรากำลังจัดเตรียมของส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้นะคะ ออกสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เป็นงานดำทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะพามาดูแต่ละทรงแต่ละราคานะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทรงกำคอโบราณนะคะพ่นสีดำนะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เป็นทรงกำคอโบราณพ่นสีดำนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็สองตัวนี้นะคะ เป็นทรง เอ็ม โฟร์ พ่นสีดำเหมือนกันนะคะ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นทรงกำคอพ่นสีดำนะคะ ห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นงานซุปเปอร์จิ๋วนะคะ ตัวนี้เป็นซุปเปอร์จิ๋วยิงสองระบบนะคะซุปเปอร์จิ๋วยิงสองระบบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นซุปเปอร์จิ๋วยิงปลานะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เป็นงานสีดำทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้กำลังจัดเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ ถ้าสนใจทรงไหนนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ หรือว่าทักแชทสอบถามเพิ่มเติมทางข้อความได้นะคะนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ส่งของทุกวันนะคะ อยู่เฉพาะวันอาทิตย์นะคะ